สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็ปิดแมสด้วย นะ สวัสดีป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับ ก็วันนี้ ผมได้เดินทางมาที่สภ.โพธิ์แก้วนะครับ โพธิ์แก้ว ในกรณีที่ป๋าแจ็คนะครับ คือน้องแจ็คนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล มหาชัย 2 ใช่ไหม มหาชัย 2 ก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ จราจร คือร้อยตำรวจตรีนะครับ กับอีกท่านหนึ่งไม่ทราบยศนะครับ ได้ ตรวจยึดรถน้องเขาไว้นะครับ กรณีที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ แต่ตำรวจยึดรถไว้ 2 วัน นะครับ เป็นการยึดรถที่ เราเรียกว่าง่ายว่า เมื่อกี้ ทางนาวาอากาศโทโสภณ สำเภาเทศ ท่านได้ก็เตือนสตินะครับ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะว่า ท่านไม่ต้องห่วงประชาชนมากขนาดนั้นหรอกนะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ย คนที่ใช้รถอ่ะเขาสำนึกสำเนียกอยู่แล้วว่าขี่รถยังไงถึงจะปลอดภัย นะครับ ไม่ใช่ว่าท่านห่วงว่าเออเนี่ยมันขับรถไม่มีใบขับขี่แล้วมันไม่ปลอดภัยนะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใบขับขี่ช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่ทางกรมการขนส่งทางบกเองก็ให้ต่อคิวจองคิวกัน ทางออนไลน์นะ ก็พยายามติดต่อแต่มันยังทำไม่ได้ เพราะมันติดปัญหาโควิด นะครับ นี่มีคนบอกว่าปิดแมสด้วย ถ้าปิดแมสเสียงมันไม่ชัด ห่วงจังเลย ละห่วงชาวบ้านจังเลยนะ เอาปิด เดี๋ยวปิดให้ ห่วงแต่เรื่องปิดแมส <laughs> คืออย่างนี้นะครับ กรณีที่น้องแจ็คนะครับ น้องแจ็คที่อยู่ โพธิ์แก้วนะครับ ที่พักเขาอยู่ใกล้ๆโรงพักนี่เอง แล้วทำงานก็เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เองจะบอกว่า แฟนของน้องเขาก็ทำงานหน้าที่อยู่ในห้องฉุกเฉิน วันนั้นไปทำงานไม่ทัน เพราะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดรถเอาไว้ เจ้าหน้าที่ผู้จับเนี่ยบอกว่าไม่ได้ยึด แต่พักการใช้รถ พอเราถามว่าถ้าเป็นการสั่งพักการใช้รถ สั่งพักด้วยกฎหมายมาตราใด ก็ตอบเราไม่ได้ บอกแค่ว่าเป็นห่วง เพราะว่าน้องไม่มีใบขับขี่ กลัวจะไปเกิดอุบัติเหตุ กลัวโน่นกลัวนี่ เป็นห่วงประชาชนจนกระทั่งว่าเขาก็ไม่มีรถไปทำงาน ไปโรงพยาบาลสายคนป่วยก็รอ เดือดร้อนกันไปหมด น้องก็ถูกนายหรือเจ้าหน้าที่หรือหัวหน้างานที่อยู่โรงพยาบาลต่อว่าเอา ปัญหาตรงนี้มันสามารถที่จะออกใบสั่งให้เขาได้มันไม่ใช่ออกไม่ได้ นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสารวัตรไม่เอ่ยนามท่านแล้วกันนะครับ เอาว่าวันนี้ผมเองและก็นาวาอากาศโทโสพลสัมภาวเทศ แล้วก็น้องเอนะครับได้มาติดต่อประสานงานกับทางโรงพัก นะครับกับพนักงานสอบสวน ก็ เพียงแค่ไม่ได้เสียตังค์ ท่านว่ากล่าวตักเตือนให้แล้วก็ปล่อยรถ นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ข้อหาเหล่านี้มันสามารถปฏิบัติได้ยังไงบ้างกับประชาชน ไม่ใช่ว่าท่านจะเน้นเอาแต่ว่าถ้าไม่มีใบขับขี่ ขับรถไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า พวกเราในภาคประชาชนลุกขึ้นขอตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่ของตำรวจจราจรบ้าง ก็อย่าเคืองกันนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า กฎหมาย เขาให้ใช้ดุลพินิจได้ ตรงนี้ที่ทำงานเขาใกล้ๆตรงนี้เอง ไปไม่ถึง500 เมตรมันถึงที่ทำงานแล้ว ออกจากซอยปุ๊บเจ้าหน้าที่ดักอยู่ปากซอย ยึดรถแล้วก็ใช้คำพูดคำจาที่ไม่สุภาพ ข่มขู่น้องเขาว่าจะฟ้องพรบคอมบ้างแหละ ถ้าคุณโพสต์ไปแล้วคนคอมเมนต์มาไม่ดี ต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะฟ้องแจ็คนะครับจะฟ้องน้องแจ็คผิดพรบคอม มีการข่มขู่ว่าจะติดคุกเท่านั้นเท่านี้โทษปรับมันสูงนู่นนี่นั่น นะ ขู่ไปได้ยังไงล่ะไปเอาอำนาจของศาลมาขู่ชาวบ้านเขา ตำรวจทั้งสองนายนะมีสิทธิ์สั่งคนติดคุกเหรอ มันเป็นอำนาจของศาล ไอ้เนี่ยจับไปด้วยเอกสาร เอาว่าเอกสารทางราชการน่ะ นะมันต้องเป็นเอกสารที่ไม่ใช่ถ่ายก๊อปปี้แล้วก็ต่างคนต่างเขียนเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ไปลงประจำวันเลย นะครับเช็คที่โรงพักแล้วไม่ได้เอาเข้าสู่สารระบบ แล้วก็ยึดรถประชาชนไว้ที่ป้อม2 วัน ความเสียหายตรงนี้ตำรวจทั้งสองนายนั้นรับผิดชอบอย่างไร นะครับกรณีที่ไปยึดรถ ชาวบ้านเอาไว้ที่ไม่มีกฎหมายรองรับ นะครับ เขาให้ออกเป็นใบสั่ง ได้ แล้วทำไมผู้บังคับบัญชานะครับว่ากล่าวตักเตือนได้ล่ะ ถ้าเราจะเน้นเอาค่าปรับทำไมพอพวกผมแล้วก็นาวากาโท โสพลนวาเทศได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็น้องเอ ทำไมปัญหานี้มันว่ากล่าวตักเตือนได้ แต่ตำรวจจราจรทั้งสองนายจะเป็นจะตายต้องเอารถไว้เป็นห่วงชาวบ้านชาวช่องเพราะไอ้นี่มันยังไม่ได้ทำใบขับขี่ ยึดรถเขาไว้2 วัน นะ เอากฎหมายอะไรล่ะเป็นห่วงชาวบ้านขี่รถไม่มีดอกยางก็เป็นห่วงไฟไม่ติดก็เป็นห่วง ขี่รถพวกท่านนี่ตอนนี้ไฟแนนซ์นะเขาก็ตามอยู่ว่า ตำรวจเช่าซื้อรถมาไม่ผ่อน ต่อภาษีก็ไม่ต่อ ข้อครหาเหล่านี้ ทำยังไงตำรวจทั่วประเทศไทยถึงจะปฏิบัติตามกฎหมาย โควิดก็จะตายอยู่แล้วรัฐบาลเองก็ยังไม่มีช่องทางที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ จะกินจะยาไส้ไปวันๆมันยังไม่มีเลย น้องมันไม่มีรถไปทำงาน2 วันต้องนั่งรถรับจ้างเสียเงินเสียทอง นะ ท่านจะปรับจะยึดรถเขาล็อกใส่กุญแจมือใส่กุญแจรถเขาไว้ ยึดกุญแจ เพื่ออะไรเพื่อให้มาจ่ายตังค์แล้วก็เอารถไป มันแค่นี้เหรอครับการปฏิบัติหน้าที่ ตึงเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ กฎหมายมันไม่มียืดหยุ่นให้กับชาวบ้านเลยเหรอ เนี่ยผมต้องพาคนเฒ่าคนแก่คนหนึ่งนะอดตลับขับตานอน พานาวากาโทโสพลนวเทศ จริงๆนะท่านต้องพักผ่อนแล้วกินยาไปเนี่ยตั้งแต่มากับผมตั้งแต่เช้าวันเนี่ยกินยาไปหลายชุดแล้ว <laughs> นะเพราะนั้นอย่างที่ ผู้ใหญ่เราที่มากับเราวันนี้นะครับ บอกว่า พี่โสพลบอกว่าลดความเป็นห่วงของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ห่วงประชาชนน้อยกว่านี้สักนิดหนึ่ง เพื่อให้น้องมันได้มีตังค์ซื้อขนมส่งไปให้ลูกมันกินบ้าง ปรับ500เนี่ยตอนนี้มันค้าขายมันทำงานโอทีก็ไม่มีแต่ตอนนี้โอทีเริ่มจะเยอะขึ้น เพราะว่าคนป่วยเริ่มมากขึ้น นะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะว่าตำรวจสองนายนั้นนะที่จับน้องเขาวันนั้น ถ้าเกิดติดเชื้อโควิดมาเนี่ย บังเอิญว่าโรงพยาบาลมหาชัย2เนี่ยมันอยู่ใกล้สภ.โพแก้ว แล้วน้องแจ็คเขาเวรเป ถ้ามันเข็นเข้าห้องฉุกเฉินก็พอว่า แต่ถ้าเกิดว่าน้องแจ็คเข็นเห็นว่าตำรวจคนนี้ เข็นแล้วมือไม้มันหลุดแล้วหล่นลง บันไดที่มันไม่ใช่ทางลาดอย่างเงี้ย แย่นะครับ เล่นกับคนที่อยู่โรงพยาบาลน่ะ นะพยายามเผาๆหน่อยนะครับ ฝากไว้แค่นี้เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมันใกล้เวลาที่ ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนจะถ่ายทอดสดให้พี่น้องดูแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มีตำรวจ ที่บางแม่นางวันนี้นะครับ ที่พูดถึงเรื่องของผมบอกว่าผมเนี่ยถูกแจ้งความมาแล้วกี่ที่ ผมช่วยเหลือประชาชนไม่จริงจังหรอก ผมช่วยชาวบ้านพวกผมเนี่ยช่วยชาวบ้านเพราะจะเอายอดไลค์ยอดแชร์ นะตำรวจคนที่พูดอ่ะ มึงไปเช็คให้ละเอียดก่อนว่ากูได้กำไรตรงไหนกูได้ ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วกูได้เป็นเงินไหม เพราะนั้น สิ่งที่พวกคุณทำ มันคนละอย่างกับที่พวกผมทำ พวกผมทำนี่ไม่มีรายได้ถามน้องแจ็คได้ว่าเสียเงินสักบาทไหมที่ป๋ามาช่วย
ไม่เสียครับ
ถามทุกคนได้ว่าเสียเงินสักบาทไหมที่เพจนักรบด่านเถื่อนเราไปช่วย ป๋าโสพลนั่งรถไฟนั่งรถตู้นั่งรถทัวร์ไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ ถามว่าคนที่ป๋าเขาไปนั่งช่วยอยู่ทั้งคืน <coughs> อย่างคดีน้องแพรเนี่ย นะ อยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ น้องแพรไม่ได้อยู่ในบ้านมันนอนในวัด พี่โสพลก็ไปนอนในวัด ดีน้องแพรมันไม่พาเขาไปนอนในตะเมนน่ะ ช่วยชาวบ้านอย่างนี้มึงยังมีข้อคอรหาต่อว่ากูหาผลกำไรจากยอดไลค์ยอดแชร์เหรอ ผู้ชายคนนี้มันน่าจะสบายแล้ววัยคือเขาก็เสียณแล้วหลวงเขาเลี้ยงอยู่แต่ทำไมต้องลุกขึ้นมาเดินต้อยๆเนี่ย ไม่สบายก็ไม่สบายร่างกายก็ไม่แข็งแรงกินยาตลอด ไม่อยากเชื่อนะครับว่า นาวาอากาศโทโสพลนวาเทศ ป๋าธรรมรัตน์ ท่านไม่ได้ลำบากเรื่องเงินเรื่องทองเลย แต่ทำไม คนสองคนนี้ถึงอาสาเข้ามาเป็นกำลังให้กับ นักรบด่านเถื่อน นาวาอากาศโทโสพลอาจจะไม่ได้ร่ำได้รวย เงินบำเหน็จบำนาญที่ท่านได้ทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าเก็บไว้กินหรือเปล่า แค่นั่งรถไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เดี๋ยวก็ไปกำแพงเพชรอีกแล้วเนี่ย ดีนะว่ากำแพงเพชรเขาเลื่อนไม่งั้นก็ ขึ้นรถทัวร์ไปที่กำแพงเพชรแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ให้เห็นอกเห็นใจพวกผมบ้างในการทำงานไม่ใช่ว่า เอะอะพวกคุณคอมเมนต์เข้ามาด่าโน่นนี่นั่น ถามว่าชีวิตคุณเคยเป็นผู้ให้ไหม นะครับพวกผมทำไม่ได้เงินได้ทองแต่ผมอิ่มใจที่ได้สู้ นะครับอิ่มใจที่ได้ช่วยเหลือน้องๆ อิ่มใจที่ ทุกอย่างที่พวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อน เราพูดออกไปเอาข้อกฎหมายต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง ไอ้คนที่จังไรที่บรรดาผมมาบ่อยๆว่าจังไรไปวันๆน่ะ มันเคยทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมไทยบ้าง นะครับอันนี้ ถึงแม้ว่าผมจะอ่านหนังสือกระตุกกระตัก แต่ผมถือว่าผมเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ประชาชนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชน เพราะนั้นการกระทำของผมไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน นะครับ พวกผม นะครับพวกผมนี่ ช่วยเหลือชาวบ้าน นะครับในฐานะที่ ผมทำเท่าที่ผมทำได้ นะครับ นี่แหละเอาละคือ ผมอาจจะไม่ได้ปิดแมสเป็นบางช่วงเพราะว่ามันพูดไม่ชัด นะครับ วันนี้ก็ไปทั้งวัน ก็ อย่างที่ว่านะครับ ถ้าจะมองแค่ตรงนั้น ถ้ามองแค่ตรงนั้นมันก็คือเอาแค่นั้นแหละนะครับแต่สิ่งที่พวกผมทำผมภาคภูมิใจ ในสิ่งที่พวกผมทำถือว่าช่วยประชาชนได้ก็แล้วกัน นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ แล้วก็น้องแจ็คเองก็จะได้ไปทำมาหากินหรือจะกลับห้องนะครับเพราะว่าเลิกงานแล้วใช่ไหม
ไปทำงานต่อ
ไปทำงานต่อนะครับไปเข้าเวรต่อนะ โอเคงั้นก็น้องแจ็คเองอยากจะขอบคุณอะไรอยากจะขอบคุณป๋าเกรียงไกรไหมที่ท่านยังดูอยู่นะครับขอบคุณทุกคนที่เมื่อคืนนี้เอ่ยชื่อใครไปบ้างเมื่อโดนวันนี้โดนจับอ่ะ มีชื่อป๋าด้วยใช่ไหม
ครับผม มี
<laughs> มันอยู่ๆทำไมเอ่ยชื่อป๋า
จำแม่นจำแม่นจำแม่น
<laughs> เอาจะขอบคุณป๋าเกรียงไกรยังไงบ้างคือที่มันเป็นเพจนักรบด่านเถื่อนได้เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกจับไม่อัด จะขอบคุณท่านยังไง
ครับผมก็ขอขอบคุณป่าเกรียงไกรสถานกิจป่าธนพัฒน์แล้วก็ทีมงานนักรบด่านเถื่อนทุกท่านครับผม ติดตามมาตลอดครับผม ครับ
นะ ในชื่อเพจของเราคือ อะไรนะชื่อในเฟซบุ๊กเราชื่ออะไร
อ๋อ Facebook ผมชื่อป่าแจ็คครับผม
ป๋าแจ็ค
ครับผม
จริงๆอายุมันยังน้อยแต่มันเรียกตัวเองว่าป๋า
ครับผม เขาเรียกกันป่าป่าตลอดนะครับ
อ๋อเขาเรียกป๋าตลอดใช่ไหมแต่อายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับผม ผมเพิ่ง 25ครับผม
อ๋อ25มีเมียยัง
ยังครับ
ยัง
ครับ
แน่ใจ
อ๋อมีแล้ว <laughs> ครับ
ก็คือค่ำคืนนี้ก็เอาว่างานนี้เป็นงาน เรียกว่าวันนี้เราไป 3-4 ที่แล้วนะครับก็เหนื่อยพอสมควรก็เดี๋ยวขอโอกาสล่ำลาพี่น้องเพียงเท่านี้เพราะว่า ก็เดี๋ยวต้องไปส่งป๋าโสพลที่ สายไหมต่อนะครับเพราะว่าป๋าโสพลยังอยู่ไกลแต่ตอนนี้ยังอยู่ในเขตนครปฐมอยู่นะครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีหน่อย โอเคสวัสดีครับ
ครับ